สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับบุนเดสลีกาปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ยังไม่มีบอลอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะฮะ บอลเล็กบอลน้อยฮะบอลบราซิลบาซอยผมก็หามาให้เมื่อคืนนะครับ U20 นะฮะสหรัฐอเมริกาครับผมกดไป 4-0 กินเต็มให้นะครับผมก็ยังโอเคนะ ยังหารายได้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้มันมีบอลใหญ่ครับผม รอบชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีกครับ มีคู่เดียวเน้นๆกันเลยนะฮะ เดี๋ยวคุยกันยาวๆนะฮะเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับโรม่าเวลาตี 2ตรงนะครับ และเช่นเคยครับผม คู่นี้ก็จะเป็นกิจกรรมทายผลสกอร์ของคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงร่วมสนุกกันได้นะฮะ แอดมาได้เลยครับที่ Line @bomb88 นะครับ โดยคู่นี้จะเตะกันที่ปุสกัสอารีนานะครับผมกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีนะครับ ทั้งฝั่งของเซบีย่านะฮะรอบรองชนะเลิศเนี่ยพวกเขาผ่านยูเวนตุสมาได้นะครับด้วยสกอร์รวม 3-2 ขณะที่ทางฝั่งโรม่าครับรอบรองชนะเลิศพวกเขาผ่านทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาได้ครับด้วยสกอร์รวม 2 นัด 1-0 นะครับและผลงานของทั้งคู่ช่วงหลังๆต้องบอกว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะหนักไปทั้งเสมอกันเยอะครับทั้งฝั่งเซบีย่า5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับแต่ 3 นัดหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะฮะโดยล่าสุดนี่แมตช์ก่อนสุดท้ายของฤดูกาลนะฮะลาลิก้าลีกเนี่ยเซบีย่าเปิดบ้านแพ้มาดริดมา1-2 นะครับขณะที่ทางฝั่งโรม่า5 นัดหลังสุดก็ชนะแค่นัดเดียวครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ 4 นัดหลังยังไม่ชนะใครเลยครับล่าสุดนัดก่อนปิดฤดูกาลเหมือนกันนะแมตช์ที่ 37 นะโรม่าก็บุกไปแพ้ฟิออร์มานะครับ1-2 เช่นกันส่วนสภาพความพร้อมของทั้งคู่ครับก็มีตัวเจ็บอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับทางฝั่งเซบีย่าเองมาเกากับมาโกสอาคุนยาเนี่ยเจ็บชัวร์ๆลงสนามไม่ได้นะฮะส่วนทางฝั่งของโรม่าครับริคคาร์สดอปแล้วก็มารัชกุมบูล่ายังเจ็บอยู่นะครับก็เป็นตัวที่เจ็บยาวกันมาทั้งคู่นะครับผมต้องบอกว่าไอ้ตัวที่มันเจ็บแบบชั่วครั้งชั่วคราวไม่ฟิตอะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะฟิตแล้วล่ะวันนี้นะครับ11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมวันนี้ครับเซบีย่าของโฮเซ่ ลุยส์ เมนดิลิบาจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นโบโน่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นโลอิกบาเด้กับเนมันยากูเดลแบ็คขวาเป็นเคซุสนาบาสแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซ์เตเลสกลางรับเป็นเฟอร์นันโดกับอีวานรากิติชกลางรุก3ตัวเป็นลูคัสโอคัมโปสโอลิเวอร์ตอเรสแล้วก็ไบรอันกิลหน้าเป้าก็ยังคงใช้เป็นยูเซฟเอลเนสรีนะครับส่วนทางฝั่งโรม่าของ The Special One โชเซ่ มูรินโญ่จะใช้ระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเป็นรุย พาทริซิโอ เซนเตอร์ฮาฟเป็นจาลูก้า มันชีนี คริส มอลลิง โรเจอร์ อีบานเยส กลาง 4 ตัวนะครับ เป็นเซอร์กี้ เซลิช ไบรอัน คริสตันเต้ เนมันยา มาติช แล้วก็เลอันโดร สปินาโซล่า หน้าต่ำเป็นเปาโล ดิบาล่ากับลอเรนโซ เปเยกินี แล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นแทมมี่ อับราฮัม ซึ่งชุดนี้ของทั้ง 2 ทีมก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง full team เลยนะฮะผม เพราะว่าไอตัวหลักๆที่เป็นตัวสำคัญของทีมเนี่ยลงสนามได้หมดเลยครับ ทั้งคู่เจอกันครั้งหลังสุด ถ้าไม่นับแมตช์กระชับมิตรนะ เอานัดที่มีความหมายดีกว่า ก็เป็นศึกยูโรปาลีกเนี่ยแหละครับผม เมื่อปีฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ครับ ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งวันนั้นเองครับผมเตะที่สนามเป็นกลางนะครับ เซบีย่าก็เอาชนะทางฝั่งโรม่าไปได้ 2-0 นะครับ คือต้องบอกก่อนช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด -19 นะทำให้ไม่สามารถเตะแบบเหย้าเยือนกันได้ครับผมทางยูฟ่าก็เลยจัดให้เตะสนามเป็นกลางไปนะครับ แล้วก็เป็นเซบีย่าที่ผ่านโรม่ามาได้ วันนั้นเนี่ยผู้ทำประตูอย่างยูเซฟเอลเนสตรีก็ยังอยู่ในทีมด้วยนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งคนอย่างเซอร์กิโอ ริเกลอนนี่ย้ายไปอยู่ทางด้านของแอตมาดริดเรียบร้อยแล้ว คือนัดนี้มันเป็นนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งสองทีมให้ความสำคัญกันอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ว่าทีมที่ต้องการชัยชนะแล้วก็ต้องการถ้วยแชมป์มากกว่า ผมว่าก็คงเป็นทางฝั่งเซบีย่านะ เพราะว่าพอไปดูตารางในลีกครับ คือโรม่าตอนนี้พวกเขารั้งอยู่ที่ 6 ซึ่งมันเป็นพื้นที่ของฟุตบอลยูโรปาลีก ยังไงซะตอนนี้อย่างแย่เลยนะ โรม่าก็อาจจะร่วงมาอยู่ที่ 7 นะครับ โดนยูเว่แซง แล้วก็ลงไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลหน้า แต่ก็ยังได้ไปฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับ ขณะที่เซบีย่าเองครับ คือช่วงต้นฤดูกาลพวกเขาฟอร์มแย่มากๆ สถานการณ์ในลีกตอนนี้เลยอยู่ที่อันดับ 11 นะครับ ซึ่งถ้านับดีๆแล้ว ถามว่ามีโอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไหมก็คือทีมอันดับ 7 อย่างโอซาซูน่าเนี่ย เซบีย่ายังมีโอกาสแซงได้อยู่นะครับ แต่นับขึ้นไป โอ้โห มีทั้งราโย กิโรนาแล้วก็แอตเลติกบิลเบา คือมันต้องลุ้นให้ทั้ง 4 ทีมพลาดนะครับ ในแมตช์สุดท้าย แล้วเซบีย่าต้องเก็บ 3 แต้มได้ครับ ถึงจะข้ามหัว 4 ทีมนี้ ขึ้นไปจบอันดับ 7 แล้วก็ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลหน้า ย้ำนะฮะว่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไม่ใช่ยูโรปาลีกซะด้วยนะ เพราะว่ายังไงก็ไล่ไม่ทันเบติสทีมอันดับ 6 ละ ซึ่งเอาตรงๆครับ ผมถือว่ามันยากมากๆ แล้วคุณลองคิดภาพนะว่าเซบีย่าที่ปกติต้องได้ไปฟุตบอลยุโรปตลอดไม่ว่าถ้วยใดถ้วยหนึ่งครับ เกิดฤดูกาลหน้าไม่ได้ไปขึ้นมานี่ โอ้โห ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนบอลเซบีย่าหลายคนคงรับไม่ได้นะ ผมหมายถึงแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สเปนนะครับ คือวันนี้เซบีย่าต้องการชัยชนะแหละเพื่อที่จะคว้าตัวนะครับผมไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าและแน่นอนครับโรม่าก็ต้องการเหมือนกันนะเพราะพวกเขาก็อยากจะเล่นถ้วยใหญ่มากกว่าถูกต้องไหมแชมป์รายการนี้ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแล้วเซบีย่าเองก็ค่อนข้างจะถูกโฉลกแล้วก็เป็นเต้ยของรายการนี้มาหลายปีมากๆนะครับคือในยูโรปาลีกเนี่ยทีมสเปนเข้าชิงเมื่อไหร่นะครับผมจะสามารถคว้าแชมป์ได้ 6 จาก 9 ครั้งเลยทีเดียวและ 4 จาก 6 ครั้งที่สโมสรสเปนคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้คือเซบีย่านะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเซบีย่าเมื่อได้เข้าชิงรายการใดรายการหนึ่งครับของฟุตบอลยุโรปแล้วเนี่ยช่วงหลังๆนะ 4-5 ครั้งหลังเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์ได้หมดแบบ 100% เต็มนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยการที่โรม่ามี The Special One อย่างโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเคี่ยวแล้วก็เก่งในเรื่องการทำบอลถ้วยเนี่ยคุมบังเหียนอยู่บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายของเซบีย่าแน่นอนครับโรม่าแสดงให้เห็นมาแล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วพวกเขาคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาได้แล้วนะครับฤดูกาลนี้ครับผมโรม่าเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือครับที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้เพื่อที่จะตีตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าที่พวกเขาเนี่ยทำอันดับไม่ได้ด้วยนะครับเงินมันต่างกันเยอะนะครับยูโรปาลีกกับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเรื่องของเงินรางวัลหรือว่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะครับบอกเลยว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจ่ายแพงกว่าหลายเท่าตัวมากๆนอกจากนี้มันยังเป็นแม่เหล็กครับดึงดูดให้นักเตะดังๆเนี่ยเข้ามาสู่ทีมได้ด้วยอันนี้ผมพูดถึงทั้งของทั้งฝั่งเซบีย่าและโรม่าเลยนะอันนี้คือความสำคัญครับแล้วนัดก่อนนะฮะที่ทั้ง2ทีมเนี่ยแพ้คู่แข่งในลีกมาผมไปเช็ค line up มานะครับโอ้โหสำรองแทบจะยกตี้ฮะคือมีตัวจริงลงอยู่ 2-3 ตัวเท่านั้นเองทั้ง2ทีมเหมือนกันเลยครับคือ save ตัวผู้เล่นเนี่ยเอาไว้ใส่กันเต็มที่ในนัดนี้โดยเฉพาะวันนี้จริงจังแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเซบีย่าหรือว่าโรม่าก็ตามนี่ผมพูดตรงๆเลยนะค่อนข้างลำบากใจจริงๆถ้าเกิดจะเลือกทีมใดทีมหนึ่งว่าใครจะชนะนะครับแต่คราวนี้พอลงไปดู detail แล้วเนี่ยเซบีย่าเองนะครับฤดูกาลนี้พวกเขาเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่แย่ในช่วงต้นฤดูกาลแต่หลังจากนั้นครับหลังจากเปลี่ยนกุนซือฟอร์มดีขึ้นแบบผิดหูผิดตามากๆจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยขึ้นมาอยู่ในแบบกลางตารางได้นะจากที่ก่อนหน้านั้นนี่คืออยู่ในโซนตกชั้นเลยว่างั้นเถอะซึ่งความประทับใจของเซบีย่าที่ผมมีให้พวกเขาคือการผ่านยูเวนตุสมาได้นะครับทีมเขี้ยวทีมแข็งอย่างยูเว่ซึ่งอยู่ในลีกอิตาลีเดียวกับโรม่าเซบีย่าผ่านมาได้ผมถือว่าเฮ้ยโอเคใช้ได้เลยนะฮะคือโรม่าผ่านเลเวอร์มาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีครับแต่ผมมองว่าระหว่างเลเวอร์กับยูเว่เนี่ยผมมองว่ายูเว่เป็นอะไรที่แข็งแกร่งกว่านะต้องพูดตรงๆประกอบกับโรม่าเองครับมีผลงานการเล่นฟุตบอลยุโรปเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จริงอยู่ครับวันนี้เตะสนามเป็นกลางนะแต่ว่า คือมันสื่อได้ว่าโรม่าเนี่ยเก่งในบ้านครับแต่พอออกมาเล่นนอกบ้านปุ๊บเนี่ยฟอร์มพวกเขาจะ drop ลงไปอันนี้เป็นธรรมชาติเลยเซบีย่าเองค่อนข้างจะคร่ำวอดครับในการเล่นบอลถ้วยจริงอยู่ว่าโรม่าเนี่ยมีมูรินโญ่คุมบังเหียนมันก็น่ากลัวอยู่แต่ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเกมรุกของเซบีย่าครับอย่างยูเซฟเอลเนสรีนะฮะก็ยังดูน่ากลัวกว่าแทมมี่อับราฮัมของโรม่าแน่ๆนะครับกองกลางเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันก็สูสีนะฮะผมพอสู้กันได้เลยวันนี้จะเห็นบอลที่แบบสู้กันด้วยแท็กติกครับอาจจะยิงกันไม่เยอะค่อนข้างแน่นะอันนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยแล้วก็โอกาสที่จะยืดเยื้อเกิน90นาทีผมว่าก็มีสูงครับ1ประตูอาจจะตัดสินผลแพ้ชนะหรือว่าตัดสินแชมป์กันได้เลยทีเดียวนะครับแต่ถึงที่สุดผมก็ยังมองว่าเซบีย่าดูดีกว่าเล็กๆถ้าผมจะเลือกเชียร์นะฮะแล้วราคาที่ออกมาอัตราต่อรองมันคือเสมอไหนเสมอกันจริงๆเลยนะน้ำเท่ากัน2ฝั่งเลยเอาเป็นว่าอยู่ที่ความชอบแล้วครับผมเชื่อว่าคู่นี้เสียงแตกแน่นอนแต่ถ้าถามผมผมชอบเซบีย่ามากกว่านะยังชอบเกมรุกที่ดุดันของพวกเขามากกว่าแล้วก็ที่ชอบมากกว่านั้นคือสกอร์ต่ำมาแน่ๆครับยิงไม่เยอะแน่นอนคู่นี้อึดอัดชัวร์ๆเพราะฉะนั้นขอนำไปโดยสกอร์ต่ำนะครับแล้วก็ตามด้วยอยู่เซบีย่าราคาเสมอนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้เลยครับคู่เดียวเพราะว่าไม่รู้ว่าจะดูคู่ไหนละบอล U20 ก็ไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับลองดูแล้วกันครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนี้เลยนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ก็คอมเมนต์กันได้เลยใครทายถูกเดี๋ยวผมมีรางวัลให้เหมือนเดิมที่ LINE @bomb88 นะครับยังไงอย่าลืมแอดกันมานะฮะแล้วเจอกันได้ใหม่ทีครับวันเสาร์อาทิตย์นี้กับฟุตบอลลาลิก้าลีกและฟุตบอลกันโชซีเรียอานัดส่งท้ายฤดูกาลนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ